เดือนไม่ได้
อร่อยของท่านผู้หญิงประสานสุขตันติเวชกุล และนิทรรศการหนังสือชีวิตนี้ชะตาลิขิตดรสุเมธตันติเวชกุล เป็นหนังสือบันทึกช่วงชีวิตตลอดเจ็ดรอบนักษัตริย์ของดรสุเมธตันติเวชกุล
ฮะ
ที่ผ่านเหตุการณ์สำคัญมากมายตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสองถึง
โอ้
สองพันห้าร้อย
เดือนสองโคเดือนมันเนี่ยมันโลสองร้อยสักเดือนอ่ะ
หนังสือบันทึกอร่อย และหนังสือชีวิตนี้ชะตาลิขิตดรสุเมธตันติเวชกุลเป็นต้น
เดือนที่มึงเขาแม่ มึงเขาแม่อีอุ้มอีอุ้มเขาแม่เนี่ย
จากนั้นทรง
สองร้อยห้าสิบบาทเลย
บริจาคหนังสือที่ทรงพระราชนิพนธ์แปลไว้เรื่องขบวนการ
แล้วก็เดือนเดือนนี้อ่ะลด
ไทย
ลงไปอ่ะ
เป็นเรื่องการ ที่สองหน่อไม้และเชื้อชาติถูกผลิตไว้
แค่อยู่กับโทษมาก็ถึงเดือนเชือกเดือนร้อยที่มันลดร้อยร้อยสี่
ภาพที่ได้
ร้อยห้าบาทหกบาทเนี่ย
ชาติ หรือแม้แต่วิถีชีวิตของแต่ละคน หลังจากจบนั้นณสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้
ให้อู้ เออวันนั้นเนาะมันหมูมันเปลืองอะไรอย่างนั้นน่ะ
บริจาค
ให้อุ้มเขามา เขาข้างใน
สำหรับการติดตาม
เขาจะเปิดพัดลมแบบลมดีเลย
การเลี้ยงจากสี่ร้อยสำนักพิมพ์
อืม
ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมและเลือกซื้อหนังสือได้
เพื่อเขาดีเข้าห้องเนี่ยมันถ้าป้า